เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะวะ
ปลากระทิงปลากระทิง
วอซัน โอ้โห
หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่ครับ เฮ้ยรอดตายนะตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ
ตัวนี้ก็
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Chinod Bie แล้วอ่าวันนี้เราก็นัด ยูทูบเบอร์หลายคนเลยนะครับผมจะไปหาปลากัน <laughs> โอ้โหตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับนี่เรายังไม่พายก็คือเบ็ดนั่นแหละ แล้วก็ จะไปหาปลากันนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ริมท่าน้ำแม่ตะเอ่อแม่ตะวอนะครับผม นี
ใช่
่
วันนี้ก็อยู่กับผม joosaa นะครับผม
ใช่แล้ว
วันนี้ก็จะพาพี่อาชีพไปหาปลานะครับทุกคน
อ่า
เดี๋ยวก็รอชมกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับ
อ่าถ้าไม่ได้อ่ะแกงไก่ไปหาปลาแต่กลับมาแกงไก่
ไม่มันต้องได้อยู่แล้วระดับเราอ่ะ
<laughs> เอ้ย
เจ้าแม่น้ำเมยอยู่แล้วอ่ะ
อาฮ่าเขารับประกันนะครับผมเจ้าที่เขารับประกันนะครับ
ใช่ ได้สักตัวหนึ่งสองนิ้ว <laughs> กินได้ทำหมู่บ้าน
<laughs> โอ้โห คือนั่นแหละครับเมื่อกี้เราเซลล์กันว่าถ้าเราไปหาปลาแล้วกลับมาแกงไก่นี่โอ้โห
จบเลย
จบเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นจะพาเราไปหาปลาที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะผมนี่เห็นไหมบรรยากาศแบบ
ระหว่างนี้เรารออะไร
อ่าระหว่างนี้
เรารอทัชชีใช่ไหม
<laughs> เรารอพี่ไวโอชินะครับผมโอ้โห
ใช่ไม่มาสักทีอ่ะ
นานมากนานมาก
อืม
เดี๋ยวมาถึงนี่ต้นต้องอะไร
ไม่รู้
<laughs> ยาว
ต้องดุสักหน่อย
<laughs> ต้องอะไรเออ
แต่ว่าชิก็แต่ว่าชิก็จะไปหาปลาเหมือนกัน
ไม่รู้ เดี๋ยวรอ ใช่ครับเราจะไปกับพี่ไวโอชิด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มา
ระวัง
นี่ก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆริมแม่น้ำเมยก่อนกำลังคึกคักเรือมาข้างบนนู่นฮะ
เดี๋ยวจะพาไปนั่งเรือเลย
อ่า
นั่งชิวๆแล้วก็ไปหาปลาเงี้ย
เออโจซาบอยจะพาเราไปนั่งเรือด้วยนั่งชิวๆไปหาปลา
ใช่ ใครจะมาก็ได้นะ
เออใครจะมาใครจะมาเที่ยวหรือไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับผมค่าเรือข้ามไปยี่สิบบาทเองนะ
ได้ ไม่แพงเลย
ไม่แพงฝั่งนู้นอ่ะเออเออชื่ออะไร
อืม
เออ
ยังมีเหรอ
เออตรงข้ามแม่ตะวัน
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เรียกไม่ถูก
เรียกไม่ตะวอนเหมือนกันแล้วกันเนาะอ่ะ
ใช่เพราะมาใกล้ไม่รู้
เออโอเค มาที่นี่ก็จะได้ฝั่งข้ามไปฝั่งรักเรียนด้วยนะครับผมบรรยากาศฝั่งนู้นก็ดีถ้าใครไปเที่ยวน้ำตกภูทอก็แม่ตะวอนี่แหละครับเออ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆริมแม่น้ำเมยนะครับผมเรือกำลังมาแบบคึกคักมาก อ่าลงมาละลงมาละอ่า ลงมาละเดี๋ยว เราของเราก็เติมน้ำมันอยู่ คึกคักมาก
แค่นี้อ่ะ
ไปอย่างงี้
เฮ้ยชิดเจอละ
พี่ตอมองกับพี่ไวโอชิมาแล้วนะครับอ๋อ
แล้วแค่ว่าดูอะไรที่เจ้ากินก็จะรอ นี่มาแล้วมาแล้ว
ถ้าไทย พี่ถ้าไทยบักกล้องเลยจีเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
วาย โอชิครับ
จัดไป
ครับผม
วันนี้เวอร์ชิจะไปไหนครับ
ถ้าไทยมาดิเจีย
ไป ไปว่าวบ่
พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผู้ร่วมชะตากรรมของเราอ่า
ไอ้สักวัน
เนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
เอ้ย เอ้ยจะขับเรือเองอะ
ไป
โอเคนะครับผมพี่จอเอ่อจอซายจะพาเราไปแล้วนะครับ อ่านี่ อยู่ริมแม่น้ำเมยเลยนะครับผม โอ้โห
มึงมึงชอบแปรแม่นะมึง
โอเค
เชี่ยกูละดี
ไปแล้วไปแล้ว let's go
มา ขับเรือให้เราแล้วครับผม โอ้ จากเรือแล้วครับ
บ้ากุยเล่นที่ยอเล่นที่ยอกุยนี่บ้าพี่
ภารกิจต่อไปขุดไส้เดือน
ทำไมเราได้เฟ่เอาได้เฟ่
เพื่อเป็นเหยื่อนะครับผม
เนี่ยเลยที่หนูพีเลย
อย่ายานี่รอปวดอีบ้าพี่แล้วเลยอ่ะ
อืม
เยอะกันเลย โอ้เนี่ยเสียเดือน
อืม
มันมีสวัสดีนี่ ทุกคนรู้จักไหม ลูกพี่เผยนะ
อันเกิดเฮ้ย
พี่เกียร์
โอ้โหเทสครับเทส เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยแต่ว่าขี้ขี้กูเลยนะ
อ่า
เทส
我是我พี่我是搞
เนี่ยคือเดินทัดไป ที่ไปหยออยู่
ถือว่าเราที่นั่นเลยเด้อ
ได้ไหมครับโอ้โห
ไม่ไม่ต้องคว้างอีกแต่สิเลย
ขุดไส้เดือนนะครับผมนี่นะครับเป็นเหยื่อชั้นดีเลยนะครับบอกให้ เหยื่อนะครับผมเพื่อที่เราจะไปตกปลานะครับผม นี่เทสรอบแรกได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
นี่ เดี๋ยวเนี่ยรับรอ
ไปเลยครับไปเลยครับ แล้ว
ย้อน
ก็อยู่ที่ป่า เดี๋ยวจะติดเหยื่อ
ถึงแล้วถึงแล้วท่านผู้ชม
ไปตกปลาแล้ว อ่า
เดี๋ยวเราจะมาตกปลากัน
โอ้โหคันนะ
นี่เรือมาแล้ว
ข้างหน้าเรานี่ก็มีเหรอ
หนึ่งตัวสองตัว เรือ
โอ้โห นี่เรากำลังเตรียมพร้อมนะครับ
เรืออุปกรณ์
อ่า
อ๋อเฮ้ยถึงแล้วไปเลยเลย
นี่ ติดเหยื่อก่อนนะครับ อ่า
วิธีการเกี่ยวไส้เดือน
ใช่ ดูวิธีการเกี่ยวไส้เดือนแล้วก็ไปตกปลานะครับ
ใช่ นี่เสร็จแล้ว
อ่า ประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะโยนแล้ว
นะ ต้องหาเล็งสถานที่และมุมดีๆ
นี่เลย
นี่
ถ้าทุ่นหายก็เสร็จว่ากิน
แบบนี้ <laughs>
ถ้าทุ่นไม่ก็ไม่กิน
อ่า สังเกตลูกตุ้มนะครับผม ถ้าจมลงไปนี่แสดงว่าดึง
แต่ถ้าทุนหายไหมหายเสร็จแล้วว่าจมแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้วแล้วแหละ
เรียบร้อยที่ช่อยไปเลยล่ะ เพราะตัวไอ้เนี่ย เห็นหน้าป่า
ต้องอยู่ปลาแล้วกันเหรอ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่แบบ คาดว่าจะมีปลานะครับ อ่า
แล้วเหรอ
โอเคนะครับ นี่ผมก็ ติด เหยื่อเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะไปจ้อง ได้ปลาเจ๊กว่าปลาแล้วกันเนาะ
ที่มา
ได้ยังไงได้เจ๊กแล้วกัน เออ เออ อ่าพี่แต่กับสุดเลยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตกปลาทีนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าพี่ไบโอชิมันเออพี่ไบโอชิเขาไปท่อแหก็เราก็จะไปตามเขานะครับ แต่ตอนนี้ก็ ชิวๆก่อน นี่ สังเกตการ
นะครับ
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โจซาได้แล้วครับ ตัวหนึ่งโอ้โห
ฮ่าอันนี้ก็เป็นปลากระทิง
ปลากระทิมนะครับผม โอ้โห
ไซส์กำลังดีเลย
โอ้โหดู
เอาเอาซิว่าเท่านั้นนะ
เออ
เงียบด
โอ้โห
ี
ได้แล้วได้แล้วดิรอดแล้วกู
เฮ้ยได้แล้วว่ะ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค โอเค เน่นๆตั้งได้ขนมเลยเดี๋ยว โอเค รอต่อ
โอ้ธรรมดา
อ่า
ไม่ได้เรื่องละ โอ้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กระจิ้วริ้วได้อยู่
ช่วยไม่หาได้
เดี๋ยว มีเครื่องเชื้อให้
อ่า
เดี๋ยวเราจะมา
ได้อยู่
แกะปลา อืม เราที่จะจัดการเลยเนี่ยหลายตัวเลยนี่ นี่โอ้ยโอ้ยปลาเพียงพี่
นี่ปลาตะเพียน
เนี่ย จัดการดิพี่
มาจัดการเลยพี่เดียไม่ช่วยเลย โอ้ไปเฉย
เฉย แหแน่นอน กระจิ้วริ้วก็กินได้ครับนี่ เห็นไหม อ่า เลี้ยงกระดูกเลยครับ อ่า
ไปคุยแล้วมึงว่าแล้วนะใช่หรือเปล่าเฮ้ยเน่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 
ปลาขาวปะวะ
พี่ไวโอชีได้แล้ว
ปลาขาวไม่เป็นไรเข้าไปแล้ว
นึกว่ามันดูแลปลากระป๋องไง
ปลากระป๋อง อะไรพี่ เราเอ๊ะเราคุยแล้วเหรอ
ดูมาดูมา
โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่
จะดึงออก
ได้ปลากันนิดหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวลุยต่อ อ่าตรงไหน
นี่เลย
เออ
โดนไหม
โดนดิ ดับเรา โอ้
ถ้ามีปลาก็โดนแหละ
นี่
มีเรือมาด้วย
มีเรือมาด้วย รีบครับรีบรีบ โอ้โห นักเลงมาก
ไม่โดนตัวใหญ่สักตัวเลยเหรอ เฮ้ยปลากระทิง แน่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 
เอ อ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเออสองตัวสามตัว
สองตัว สามเหรอไหน
เฮ้อ
ไหนสาม
เจอปลากระทิงครับ
ตัวที่ไซส์เล็ก
อ่า เอ๊ได้ที่นี่หนึ่งตัว ปลาเราชอบพี่ใต้กระไปอ่ะเนาะ
ดี
นี่ ได้แล้วปลากระทิงนะครับ โอ้โห ชิดได้แล้วครับผม
ลงเบาก็ได้
อ่า
นะเธอเลยนะนะ
อยู่กับทั้งชิดครับรอลุ้นรอลุ้น อ่าเรื่อยๆครับ ดูทาง ไปตกปลา เราหาที่ ช็อตเด็ดแบบลุยๆครับเข้าป่า อ่า
นี่นะ
ซุ่มก่อน
น้ำลึก
ซุ่มยิงตรงนี้แหละ จอซาได้แล้วนะครับโอ้โห
กว่าจะกว่าจะได้ที่ดีๆ
กว่าจะได้ที่ดีๆดู
ใช่
ปรากฏยาโพเหรอนะครับ
ปลาปลาเพียง
ปลาตะเพียนนะครับโอ้โหดู ได้แล้วอ่า ต่อ
น้ำมันลึกจริงอะตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยมันติด
เอ้
อุ้ย
ย ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย นี่
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วรวมกับตัวนี้
สามตัวละรัวตัวนี้ก็สามตัวละ
สามแล้วใช่ไหม
ของจอซาสองตัวเออ
โอเค
โอเคโอเค
ยา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้แต่ละคน อ๋อพี่แวโอชิตนะครับผม อ่าดู
เราเลิกขวาก่อนนะจ๊ะ ไอ้ไม่ใหญ่อะ
เจ็ดวันเลยมันจะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ย
ปลากระทิงปลากระทิง
ไปสักทีไปสักที
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดูดูดูอ่า
ยา สายสวยสายสวย
รอ รอดตัวไปแล้วเย็นนี้
ระวังเงียบระวังเงียบนี่แรง
เอ๊ะเอ๊ะ ถูกแล้ว
โดนแล้ว บอกแล้ว เอาแต่ซี่มีเงียบด้วย
โห อ๋อ
ข้างหลังอ่ะ แล้วก็ ตรง
เนี่ยไงอ้
ขักไข่ เอาอ่ะฟอนดีว่า มันก็ต้องโชว์โชว์เลย
อ่ะเชิญเลย
โอเค
เฮ้ยเห็นหรือยังเห็นหรือยังเฮ้ยไม่ธรรมดาโอ้โหเลี้ยวออกเลย
เนี่ย โอ้ย
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวว่าขวาแพ้ซะ
ปลาปลาปลาดี ปลาของปลากระป๋อง ถ้าเราพายเหยื่ออะไรเนี่ย บ้าจ่าว่ะ เหยื่อบ้ายังไม่ผัดด้วยเหรอบ้าจ่าไม่เหรอ เนี่ยถอหัวชี ไม่แน่ใจ
ว่าเราเลยเอาไว้เนี่ยอันนี้อันนี้แหละ เจอกูแล้ว เฮ้ย
โอ้โหป่ะปลาเกี่ยมาแล้วที่
ไม่กินใช่ไหม ได้อะ ก็ตอดดอก
ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้เนาะ รอบละสิบตัวสิบตัวดู แกะ
แล้วคือเราคนไหนพี่คืออะไรเนี่ยซื้อวัวน่ะ แค่จีเด
อ่า
คอนติ
ไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วของแท้แท้หวา
เออ
ชื่อเจ็บแพ้เจ็บบ้ามึง
เฮ้ยไม่แน่นะโอ้โห
เอาวะ
อ้าว
อันนี้ปลาปลาปลาไข่
โอ้โห ได้ละรอดตัวไปอีกหนึ่งมื้อนี่ โอ้โห วอซัน
เดี๋ยวบ้านก่อนยาพัฒนาจากก็กี่เดือนอ่ะ อย่าต้าอย่าต้าแล้ว
เออยาต้ายาต้าเรียบร้อยแล้ว
อยู่ฟังคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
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 ขอสักสามตัว
เฮ้ย สามตัวพอดีแปะ
เอ้ย
นี่
สามตัวครับสามตัว
สามตัว
พอดีแปะ เฮ้ย
สามตัวไหมสี่ตัวเด้นะ
อืม
อันนี้หนึ่ง สองสามสี่
ห้า
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว
เฮ้ย ตัวมีตัวใหญ่อยู่เว้ย
ไม่ต้องตกปลาแล้วเนี่ย
ได้ตัวมาแล้ว
ไม่ตกแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเราคือเปื่อยแก้อยู่ว่า
อืม ได้ปลาละ เห็นไหม โอ้บรรยากาศดีมาก เรือนกระเรียนกำลังขึ้นมาครับอ่า อืม ลุยครับ
เติมก็รอผัดด้วย
โอ้ โอ้โห
หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
ไหลตัวอยู่ครับ เฮ้ยรอดตายครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ
อืม ไอตัวนี้ก็เต็มหม้อแล้ว
อ่า
เย็นถ้าเอาวิธี มาที่ไหน
อืม
จอเราจะตัวเนี่ย
เยอะเลยตัวเยอะ อืม โอ้
บาซี เฮ้ย ผมเล่นบ่ เราเอาตะปูบ่ ว่าไม่ได้ บาซีที่อ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเต็มแห่ละ เฮ้ย เนี่ยมันจบแล้ว ถึงจะเล่นแต่ทิ้งได้อืม
เออนี่ อ่า ใส่จงตา
แล้วมันก็เป็นตัวอูก็จะมีด้วยหรอเนี่ยอุ้ยสามตัว
เร็ว เฮ้ยรอลุ้นโอ้ยรอบนี้ได้เยอะได้เยอะ โห
เออบัวอะไรจี
เฮ้ย มีชื่อพอไหมมีชื่อนี่
ปลาปลาโกหัวเสีย
ปลากบ ปลากบ
เอาด่าชื่อหน่อย ระวังอย่าบ้านอาชามา หัวเสือหัวเสือ
อืม ปลากบหัวเสือหัวสิงวะ
หัวเสือ
หัวเสือ เอ้หลายตัวหลายตัวรอบนี้ อ่า รอบตัวไปอีกหนึ่งมื้อครับ วันนี้นะครับนี่ที่เราไปหาปลากันโอ้โหเยอะมาก
ปลาอะไรเลย
เห็นไหม
รู้รอยไม่ได้
โคตรเยอะเลย ดูดูมีแต่ปลาตัวใหญ่ มีปลาหลายแบบมาก อ่า
อย่าเครียดเลยอย่าเครียด
รอด รอดตัวแล้วนะครับวันนี้รอดตัวแล้วได้แล้วหนึ่งมื้อ <laughs> ได้สองหม้อเลยนะเนี่ย
รถได้เลยเดนาเวกิตลัง
วันนี้ก็ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งมาละ อย่างที่บอกเราก็เออไปหาปลามาก็ได้ปลาละ ก็ได้สักหนึ่งหม้อสองหม้อละ โอเคนะครับผมคลิปของผมก็อาจจะจบเพียง แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับมา ก็ ขึ้นฝั่งเอาเรือไปจอดแล้วก็ กลับบ้านเนาะ เนาะพี่โอชื่อเนาะ
อืมเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วครับผม
วันนี้ ภารกิจเป็นไงบ้างครับ
อืมก็ได้อยู่ครับมื้อหนึ่ง
สองมื้อหรือเปล่า <laughs> อ่าโอเค
<laughs> มื้อหนึ่ง โอเคทุกคน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าลุยที่ไหนพี่เบลชิลุยที่ไหน
ยังไม่แน่ใจครับ <laughs> ต้องดูก่อนครับ
เจอกันแน่ในป่าคอยดูนะ